วัสดีค่ะ วันนี้แม่หมอได้ไพ่มาใหม่นะคะ Season of the Witch นะคะ มันเกี่ยวกับไพ่แม่มดเนาะแต่ว่าหน้าไพ่มันน่ารักมากๆเลยนะคะ สื่อสารกับพลังข้างในของตัวเราอะค่ะ ว่าตอนนี้ค่ะ เขาอยากจะบอกอะไรกับเราเนาะเราทุกคนนะคะจะมีวิญญาณ ที่แบบว่าคอยคุยกับเรา วิญญาณก็คือจิตใจเราอะค่ะ ความคิดนะคะก็คือวิญญาณเนาะแม่หมอคิดอย่างนั้นนะคะ ส่วนจิตวิญญาณก็คือจิตใต้สำนึกนะคะ เราสามารถเชื่อมกันได้นะคะ เราลองมาดูกันนะว่าโอเค วิญญาณของคุณกับจิตวิญญาณของคุณนะคะ คุยอะไรกันแล้วเขาว่าสื่อสารอะไรออกมานะคะ เปิดไพ่สนุกสนุกกันนะคะ เดี๋ยวเราลองมาเปิดไพ่กันนะคะ วันนี้มาเจอกันไม่มีคำว่าบังเอิญเนาะเดี๋ยวเราจะมาสับกันนะคะ สับกันแล้วก็ลองให้เขา ตอบมานะ เดี๋ยวจะแม่หมอจะทำเป็นสัก2กองนะคะ โอเคนะจ๊ะไพ่ตกพอดีเลยโอเค ได้2ใบพอดีเลยจ้าโอเค เลือกกันเลยนะจ๊ะ1กับ2จ้ะเลือกนะจ๊ะ1 2 3เลือกแล้วใช่ไหมจ๊ะโอเค กอง1คืออะไร โอเค กอง2คืออะไรนะคะ กอง1ความหมายก็คือว่า ถึงเวลาแล้วนะคะที่คุณนะคะจะลงมือทำอะไรสักอย่างเขาบอกเนาะ คุณอยากทำอะไรสักอย่างเนี่ย คุณลองคุยกับตัวเองนะเนี่ยเหมือนเริ่มที่คล้ายๆกับว่าถ้าแม่หมอถ้าแม่มดเขาก็เริ่มจะปรุงยาใช่ไหมแต่คุณต้องชัวร์นะว่าตำรับยาที่คุณจะปรุงอ่ะมันใส่อะไรลงไปในข้างในบ้างคุณต้องเปิดตำรานะแล้วคุณต้องทำมันนะคะก็คือความหมายก็คือคุณจะทำอะไรอะค่ะ ค่อยๆคิดค่อยๆทำให้ชัวร์แล้วคุณก็ถามข้างในตัวค่ะตัวคุณอ่ะก็เหมือนกับที่แม่หมอเคยบอกตลอดเวลาว่าเราทุกคนมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ข้างในดูแลเราอยู่นะเราจะทำอะไรอ่ะลองคุยกับเขานั่งสมาธินะคะบางคนก็สวดมนต์ไหว้พระเนาะลองขอลองคุยนะคะ โปรดมาบอกฉันทีว่าสิ่งที่ฉันจะทำเนี่ย ขั้นตอนที่ถูกต้องคืออะไรขอให้ทำในสิ่งที่ถูกต้องที่สุดและมีประโยชน์สูงสุดกับตัวเราและผู้คนนะคะเพื่อได้แบ่งปันเรื่องราวดีๆให้กับผู้คนเนาะ ส่วนกอง2นะคะเขาก็บอกว่าเนี่ย คุณน่ะ จะทำอะไร เนี่ยเขาก็บอกนะว่า ค่อยๆคิดค่อยเหมือนกันเลยคล้ายๆกันนะแต่ไอเนี้ยมันเหมือนกับว่า อาจจะหนักเกินไปในสิ่งที่คุณทำนะให้เป็น step ค่อยๆคิด relax บ้างอะไรเงี้ยค่ะ เนี่ยนะเขาก็บอกมาแบบเนี้ยว่าอันนี้ก็คือคิดจะปรุงยาใช่ไหมเหมือนอะไรกำลังอาจจะทำธุรกิจหรืออะไรสักอย่างเนี่ยนะเนี่ยก็คิดให้มันรอบคอบนะส่วนเนี้ยก็ พักผ่อน เหมือนกับถามข้างในตัวเองเหมือนกันนั่นแหละคุณมีความคิดเยอะแยะไปหมดในร่างกายในตัวในจิตใจของคุณนะบางทีอ่ะมันเป็นแค่วิญญาณในความคิดใช่ไหม มันคิดมันคิดมันคิดแต่มันไม่ใช่จิตใต้สำนึกบางทีเราอยากได้เสื้อตัวนึงเราอยากซื้ออะไรอย่างนึงเนี่ยเราจะซื้อเลยด้วยความคิดด้วยความโลภด้วยวิญญาณนะคะมันคือความคิดใช่ไหมคะคุณอยากได้ปุ๊บคุณก็จัดการซื้อมาเลยจัดการทำอันนั้นเลยเห็นเขาทำอะไรรวยฉันอยากจะทำคุณกลับมานั่งคิดที่บ้านสัก 2-3 วันเนาะมันดีจริงไหมมันได้ประโยชน์กับฉันจริงไหมแล้วฉันทำมันแล้วเนี่ยฉันชอบมันจริงไหมอะไรเงี้ยเหมือนเพื่อนมาชวนทำธุรกิจเขาได้เงินอย่างนั้นอย่างนี้นะ คุณกลับมานั่งคิดก่อนว่าคุณอะชอบมันจริงไหมหรือว่าคุณแค่อยากเนาะแล้วถ้าคุณได้มันมางานอันเนี้ยคุณรักแล้วคุณหลงไหลกับมันชอบมันไหมทำมันไหมทุกวันไหมอะไรเงี้ยเหมือนแม่หมอนะแม่หมอก็แค่แชร์นะเมื่อก่อนแม่หมอก็เห็นใครทำอะไรก็อยากทำกับเขาหมดอะลงทุนทำทุกอย่างอะ แล้วมันใช่ตัวฉันไหมล่ะฉันก็ไม่ได้ชอบแบบนั้นฉันไม่ได้ชอบแบบ เข้าใจไหมมันเหมือนอารมณ์ชั่ววูบอะ บางทีก็ต้องกลับมานั่งคิดกับคุณตัวเองนะเหมือนใช้สมาธิใช้ ข้างในคุยอะค่ะว่าคุณชอบมันจริงๆไหมแล้วค่อยทำมันนะอันนี้คือความคิดนะว่าอยากจะทำอะไรอะคิดก่อนคิดก่อนแต่คนนี้น่าจะคิดจะทำแล้วแต่แค่ ให้รอบคอบในสิ่งที่ทำนะเขาก็สื่อสารมาแบบนี้นะจ๊ะงงกันไหมอะไม่งงใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวแม่หมอเปิดไพ่ขยายให้ดีกว่านะว่า แล้วเขาอะ มาขยายแต่ละอันนะคะว่าเขาอยากบอกอะไรกับคุณเพิ่มเติมแล้วข้างในคุณอะสื่อสารกับเขาเป็นยังไงบ้างเนาะนี่นะจ๊ะเป็นไพ่ เกี่ยวกับ สื่อสารเหมือนกันนะมันเป็นไพ่ที่แม่หมอหยิบมาก็จะเป็นไพ่พวกด้านจิตวิญญาณนะคะ นะคะ โอเค อันนี้สิ่งที่คุณกำลังจะทำอ่ะให้รอบคอบนะ แล้วมันคืออะไรล่ะคะสิ่งที่คุณอยากจะทำ ว้าว มันถึงทางแล้วอ่ะคุณอ่ะ โอเค คนได้ไพ่เนี้ยแปลว่ารู้ตัวเองแล้วว่าตัวเองอ่ะอยากจะทำตัวนี้แหละสมมุติว่าอยากจะเปิดร้านอาหารเนาะ เอาเรื่องที่แบบลูกดวงมาถามพอดีอยากเปิดร้านอาหารเนี้ย จะดีไหมมันอาจจะมีหลายหลายอย่างที่คิดเปิดน้ำเปิดร้านน้ำเปิดร้านกาแฟเปิดร้านเหล้าอะไรเงี้ยมันจะมีหลายทางที่คุณเลือกคุณอยากจะเลือกใช่ไหมแต่ตอนนี้คุณเลือกเองเลยคุณเลือกเองคุณเลือกถูกต้องแล้วแต่ว่ามันจะขยายผลนิดหน่อยก็คือว่ามันน่าจะเป็น ชิ้นงานผลงานของคุณเองที่คุณคิดและสร้างสรรค์เองด้วยนะ แบบมันน่าจะเป็นสูตรของคุณเองหรืออาจจะมาดัดแปลง adapt สูตรของคุณเองด้วยอะค่ะอันนี้นะคะ กองนี้ประมาณนี้นะใช่ไม่ใช่บอกแม่หมอด้วยนะจ๊ะ อันนี้ก็คืออะไร ว้าว สิ่งที่คุณอยากจะทำอ่ะมันทำให้คุณมีความสุขไหมล่ะ ทำแล้วสนุกสนานทำแล้วให้คุณยิ้มแย้มแต่คุณก็ต้องมีคนแนะนำดีๆเป็นผู้หญิงนะลองดูนะถ้าเกิดว่าสิ่งที่คุณทำเนี่ยคนชักชวนคุณอาจจะเป็นผู้หญิง หรือว่า คุณทำแล้วคุณสวยขึ้นมีความสุขขึ้นอะไรเงี้ยมันก็น่าจะโดนจริตของคุณนะไพ่ก็สื่อมาแบบนี้นะคะอ่ะเราสนุกสนุกขยายไพ่กันต่อนะคะเพราะเดี๋ยวนี้ แม่หมอจะทำคลิปสัก10นาทีนะคะ10นาทีเพราะว่า TikTok เขาให้โพสต์ได้เดี๋ยวนี้เขาให้โพสต์ได้10นาทีเลยนะคะเดี๋ยวเรามาเปิดไพ่อันนี้กันต่อค่ะแม่หมอได้ไพ่มาใหม่นะคะ Magic Tarot นะมันเป็นไพ่แบบว่าน่ารักน่ารักนะคะเหมือนสื่อสารกับมนุษย์ต่างดาวได้เลย นะอันนี้นะคะโอเคมาเปิดกันอีกสัก กี่ใบดีอ่ะ อีกสัก2ใบนะคะโอเค นะคะ กองหนึ่งอันนี้ นะคะ กองสองอันนี้นะคะ อ่ะขยายให้อีกหน่อยนะขยายให้อีกก็ สักกองละใบนะ คะ หนึ่ง ไพ่ใหญ่มากกล้องแม่หมอตั้งไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่นะคะนี่ไลฟ์สดๆทำกันสดๆเลยนะคะไม่มีตัดต่อเลย โอเค อันนี้นะคะกองหนึ่งก็คือ ว้าวคุณวาดฝันนะงานที่คุณทำเนี่ยมันเป็นกิจการของคุณเองแล้วเงินน่ะคุณก็วาดหวังที่จะเห็นเงินแล้วมันก็เห็นเงินได้นะ แล้วกิจการที่คุณกำลังจะทำเนี่ย มันจะมีคนรักคนชอบ คนรักคนชอบในธุรกิจที่คุณกำลังคิดจะทำหรือสื่ออย่างก็คืออาจจะเป็นคนรักคุณมาคอยสนับสนุนทำด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่า ถ้าทำแล้วนะเงินทองจะเยอะแยะมากเลยเงินทองที่คุณวาดหวังปรารถนาจะมาแล้วผู้คนก็รักใคร่ในธุรกิจของคุณนะโอเค เปิดร้าน ชานมไข่มุกอะไรเงี้ยสมมุตินะแต่ว่า คิดสูตรเองอะไรเองอะไรอย่างเงี้ยเนาะลองดูนะคะแม่หมอก็ยกตัวอย่างให้ดูนะคะ ประมาณนี้นะจ๊ะกองหนึ่งประมาณนี้ทำเองเลยจ้ะคิดให้ดีๆแล้วก็ปรุงเองทำเองนะจ๊ะ ว้าว กองสองเนี่ยโอเคถ้าคุณทำแล้วอ่ะมันจะเป็นทั้งความสุขมันจะมีความสุขนะคะเรื่องราวดีๆมิตรภาพดีๆมากนะคะดีมากๆเลยนะคะแต่เขาก็บอกให้คุณคิดดีๆคุณชอบไม่ชอบนะแต่มันจะนำพามาถึงความสุขนะแล้วคุณก็จะแบ่งปันความสุขให้นี้ให้กับผู้คนด้วย มันก็อาจจะเป็นงานด้าน แบ่งปันเรื่องราวดีๆช่วยเหลือผู้คนให้ตื่นรู้หรือเปล่าอันนี้แม่หมอก็ไม่แน่ใจนะคะลองคุยดูนะคะว่าเป็นงานที่คุณชอบไหมเนี่ยเขาก็บอกมาเลยว่า มันเข้ามาแล้วคุณกำลังสับสนว่ามันใช่งานที่คุณชอบไหมอาจจะเป็นงานด้านจิตวิญญาณที่คุณรู้สึกว่าคุณกำลังค้นพบตัวเองหาตัวเองหรือเปล่าถ้าเป็นด้านนี้ก็ดีนะไพ่มันเหมือนว่าพอไพ่ออกมาแม่หมอก็สรุปหมดเลยว่า เนี่ยเหมือนคุณกำลังอยากจะทำแต่ถ้าเป็นธุรกิจก็คิดให้ดีๆแต่ถ้าเป็นงานด้านจิตวิญญาณคุณกำลังสับสนว่าจะทำดีไม่ทำดีแต่ไพ่ก็เปิดมาเรื่อยเลยนะถ้าเป็นงานที่แบบว่า มีผู้หญิงให้คำปรึกษาหรือคุณจะได้แรงบันดาลใจจากผู้หญิง ที่ทำให้คุณรู้สึกมีความสุขสวยขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะเรื่องราวดีๆเนาะแล้วงานเนี้ยค่ะถามว่างาน มันเป็นงานเกี่ยวกับส่งต่อความสุขนะความสุขความสดใส happy อะค่ะแล้วก็เนี่ยส่งมอบความรักนะคะแต่เงินทองอะยังถามว่ายังไม่ขึ้นนะแต่สิ่งพวกนี้ค่ะสิ่งที่มันขึ้นมาเนี่ยเงินทองสมบัติ อาณาจักรของคุณนะคะมันจะขึ้นแน่นอนเพราะว่ามันขึ้นถึงรากเลยนะเนี่ยคุณเริ่มต้นจากความรักมอบสิ่งความรักให้ทุกคนและความรักก็จะกลับมาหาคุณทุกคนจะ happy มากๆเลยค่ะโอเค ประมาณนี้นะจ๊ะ HappyLife ไพ่ตอบคุณตรงกันไหมคะตรงใจกันไหมตอบแม่หมอด้วยนะจ๊ะขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะ happy happy นะคะรักรัก love love จ้า